อันนี้กระเพาะปลาห้าร้อย ไอ้ไม่ใช่กระเพาะปลาไอ้หูฉลามอันนี้กระเพาะปลาหนึ่งร้อยร้าน ร้านเสง เสงหูฉลามที่เราเยาวราชนะเดี๋ยวมาดูว่าเนื้อกระเพาะปลาก่อน ไอ้ไม่หูฉลามนี่ครับหูมัน อันนี้คือหูนะนี่คือเนื้อหูฉลาม เนื้อหูฉลามใส่ไก่ โอ้เข้มข้นเหลือเกิน เราก็เด็กกินไม่เป็นนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะ เดี๋ยวลองแบบ แบบ นิ่งๆดูก่อน ว่าเป็นยังไงแบบไม่ปรุง อร่อยนะ ใช้ได้ นะเดี๋ยวลองกินกันดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะไปที่ไหนต่อโอเคครับไป สวัสดีครับตอนนี้ก็มาเจอกันที่วัดหัวลำโพงจากเมื่อกี้ผมไปที่เยาวราชมานะไปกินหูฉลามเดี๋ยววันนี้มาทำบุญรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยมาเลือกมาวัดที่หัวลำโพงเพราะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไป อันนี้เข้ามาทางข้างหลังนะก็เอารถมาจอดข้างในมีค่าจอดรถประมาณยี่สิบกว่าบาทเลยแหละ ผ่านมาไม่เคยเข้ามาข้างหลังเหมือนกันนี่ครั้งแรกก็เข้ามาปุ๊บ ก็เจอข้างหน้าเลย นะก็จะมีการทำบุญต่างๆเหมือนเหมือนวัดทั่วไปนะครับเหมือนวัดทั่วไปแต่ ที่นี่แตกต่างคือว่า มีการขอพรแล้วก็ <laughs> มีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ร่วมบริจาคปัจจัย ห้าร้อยบาทพร้อมจารึกที่ท้อง โอ้ย แต่เป็นสักทับชาวบ้านไม่ดีเด้อ ขอเขาเอาเรื่องเอาชัยสักสองสามรอบนะครับ มันดึกละเอาดังมากไม่ได้ มีของเล่นปั๊บเดี๋ยวเข้าไปดูจุดต่อไปกันว่ามีอะไรนะ ที่นี่นี่จะลิงก์กับมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ว่ามีทำบุญ ลงศพ มีทำบุญลงศพไป เติมตะเกียงก่อนรู้สึก พลังชีวิตจะลดน้อยถดถอย เติมตะเกียงเอา เอาพลังเพิ่มขึ้นมา เอาเลิกเอาชัยตะเกียง อันนี้คือ โอ้ ความเชื่อก็น่าจะ ไม่ไฟไม่ดับเนาะโชคช่วยชัชวาล ก็ดูข้างในเลย การเติมตะเกียงเขาก็มีนี่ ไฟติดตลอด ตรงนี้ถ้าให้ดีก็น่าจะรีไซเคิลแหละครับ เอามาใช้อีก ถ้าให้ดี
Okay. Yeah.
ตอนนี้เป็นทำบุญกระเบื้อง กระเบื้องเซรามิก แผ่นละสิบบาท ปัจจัยบริจาคแผ่นละสิบบาท แผ่นละสิบบาทเอง กาก็ดีเหลือเกิน สองแผ่น ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท อ่า เขียนเสร็จแล้วน่าจะ มาวางไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไร สองแผ่น อ่ะ เดี๋ยวให้เขาไปจัดการกันเอง เขาก็ สองหนึ่งแผ่นสิบบาทหนึ่งแผ่นสิบบาท สองแผ่นเขาก็ใส่สองแผ่น เราก็เอาใส่สองแผ่นด้วยก็ได้ เราลองสองแผ่น ยี่สิบบาท ใส่ตู้เป็นยี่สิบบาท ที่เนี่ยจะมี บริจาคเยอะมากหลายที่ จุดไฮไลท์นี่ไหว้พระเดี๋ยวไหว้พระขอพรจากเทพเจ้าต่างๆตรงนี้ก่อนเทพเจ้าของทาง ทั้ง มีทั้งทางฮินดูมีทั้งจีนแล้วก็มีทั้งพุทธนั่นเป็นเทพเจ้า อันนี้พระพรหมนะพระพรหม ครับพระพรหมแล้วก็ อ่า ใส่ชิงเกีย ต่อจากเมื่อกี้ที่ไหว้พระกันมาตอนนี้คือว่าเป็นมาทำบุญลงศพก็คือทางเข้ามาจากวัดปุ๊บขวามือเลาะรั้วมาจะมาจุดของมูลนิธิร่วมกตัญญูทำบุญลงศพนะไปไปดูกัน มูลนิธิร่วมกตัญญู จุดนี้คนจะเยอะหน่อยเพราะเป็นไฮไลท์ของที่วัดหัวลำโพงนะทำบุญลงศพ อันนี้เขียนก่อน เดี๋ยวไปทำบุญลงศพข้างในเลย เราที่จริงไม่ได้มาทำ ว่าห้าม หรือว่าทำอะไรผิด นี่ไงแบบว่าสี่ ไอ้ ใบเมื่อกี้เขียนถูกแล้วที่ไปเผา ใบเมื่อกี้เขียนถูกแล้วที่ไปเผาต้องไปข้างหน้าก่อนจะได้ใบ อนุโมทนาบุญมานะครับเวลามาทำบุญเขาจะต้องมีใบอนุโมทนาบุญแล้วก็ค่อยเอาใบหน้ามาติดตรงนี้ลืมไปเคยมาอยู่แต่จำไม่ได้ พอเรียกว่า พอแล้ววะ ได้ใบอนุโมทนาบุญมาหนึ่งร้อยบาท ไม่น่าเชื่อนะเจ้าหน้าที่อ่านตัวหนังสือออกด้วย และเขียนไม่ถูกด้วย มองดูตัวเองยังอ่านไม่ออกเลยแต่เขาแม่งมองออกได้ไงวะ ใบนี้เก็บไปเป็น เอ่อประกาศเกียรติบัตรไว้ที่บ้านนะของดีส่วนใบนี้เอาติดไว้ ที่โรง ก็จะเป็นชุด
หนึ่งชุดห้าสิบบาทจ้า
ไหว้พระ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทใช่ไหม
สองชุดหนึ่งร้อยบาท
สองชุดสองชุดครับผม สองชุด เป็นชุดละห้าสิบเอาไว้นะ น่ารักน่ารัก เธอมากับ เธอ เดี๋ยวไหว้เทพเจ้ากันนะครับ แล้วก็ใบนี้เดี๋ยวเผากันนะ อ่า นับจากนี้ตลอดกาลนานเธอความหมายของการถวายเทียนนะให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คือความหมายของการถวายเทียนนะครับ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตพอถวายเทียนเสร็จปุ๊บก็ ไหว้ขอพรนะขอพรเมื่อกี้เราไหว้ขอพรทั้งหมดละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเป็นการเอาเทียนไปวางแล้วจุดเผากันทั้งหมดนะ โอ้โหโชโชลูกาโซ โอ้ฟัดไอ้นั่นมันไปไหนแล้ว พอเสร็จก็วางเทียนนะแล้วก็ ชุดนี้ก็เผา เผาไปเลยครับ ตัวนี้น่าจะมีประโยชน์ใช้ อันนี้มีประโยชน์เดี๋ยวไปคืนเขานะเผื่อคนอื่นใช้เปลืองกระดาษ อันนี้เดี๋ยวคืนให้เจ้าหน้าที่เผื่อจะใช้ประโยชน์ ครับ รีไซเคิลเนาะใช้ประโยชน์ได้
Wow.
โป้ยเซียนพระแม่กวนอิมเมื่อกี้ไหว้โป้ยเซียนพระแม่กวนอิมนะ เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่สามปู่โสม ปู่โสมปู่เปี่ยม ขอพรวันนี้ก็มาขอพรละก็ ขอให้ชีวิตที่ติดติดขัดขัดๆนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวไงที่ไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันคอยดูกันครับ เสร็จละตอนนี้คือเป็นคลิปสั้นๆที่มาทำบุญกันที่วัดหัวลำโพงเนาะแนะนำเข้ามาข้างหลังปุ๊บแล้วเข้าไหว้พระปุ๊บแล้วก็มาปิดท้ายด้วยทำบุญลงศพของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ